แม่แพ้วมาแล้วจ้าแม่แพ้วมาแล้วจ้าแม่แพ้วทั้งกิจสวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ามื้อนี้สิไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ของแซ่บๆสู่พี่น้องกินนั่นก็คือย่างหมูนะคะ ย่างหมูหมักแล้วจ้าแม่แพ้วหมักแล้ว หมักใส่กระเทียมใส่รสดีแล้วอ่ารสหมู ใส่แล้ว มาย่าง เนื้อหมูใส่กับกระทะคู่ใจของเขานะคะไฟกระแดงแล้ว ไฟก็ไม่ต้องไฟแห้งหลายเด้อค่ะพี่น้องไฟอ่อนๆเอา ข้างหม้อกระทะลงไประหว่างที่ล้อหม้อกระทะเขาจะมาเฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน่ะจะเป็นน้ำจิ้มขม คือจังงันกินกับเนื้อแต่ว่า เขาไม่ได้กินเนื้อเขาจะกินหมูค่ะมื้อนี้เขามาเฮ็ดน้ำจิ้มกันมาพี่น้องลงมือเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลย ข้าวคั่วพริกผงนี่แม่แพ้วกะคั่วเองนะจ๊ะใส่ข้าวคั่วลงไป พริกผง เออ ตามด้วยผงชูรส อ่าใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายนัวหลาย ตามด้วย น้ำปลาเด้อจ้า แล้วก็บีขมๆนะจ้ะบีขมๆ ใส่หลายขมหลายใส่หน่อยขมหน่อยคือว่าละอ่าคนเข้ากันก่อน อ่า ใส่ต้นหอม เดี๋ยวเราซิมก่อนจักหน่อยซิมก่อน ซิมก่อนเด้อพี่น้อง อืมโอเคโอเคโอเค ส่วนผสมโอเค อืม โอเคละจ้าอืม น่ากินยั่วๆเลยจ้าพี่น้อง เสร็จแล้ว แจ่วเขาก็แล้วแล้วจ้าแจ่วก็แล้วแล้ว โอ้หม้อก็ฮ้อนแล้ว หม้อก็เริ่มฮ้อนเพราะน่ะผักเขาน่ะอุ้ยผักพันน่ะพี่น้องเลย อุ้ยสิกินคักๆก่อนนะ คักๆก่อนพี่น้องมาเด้อจ้าแม่แพ้วเฮ็ดเพื่อดินี่ มากินน้ำกันเด้อจ้า หม้อก็พร้อมแล้ว คนก็พร้อมแล้วน้ำจิ้มก็พร้อมแล้ว ใส่ หมูลงไป อืม โอ้ไฟอ่อนๆ เขาย่างใส่หม้อกระทะคู่ใจเขาบ่ต้องใส่ไฟแห้งเขาใส่ไฟอ่อนๆคอยกินไป อืม นี่ คอยย่างไปพี่น้องคอยย่างไป มาเด้อจ้ามากินน้ำกันหลายๆคน ก็สิแซ่บกินผู้เดียวก็บ่ปานใดดอก <coughs> ย่างหมูย่างหมูใส่หม้อกระทะคู่ใจแล้วเฮ็ดเฮ็ดอันแก้วขม ใส่บีขมบีงัวบีสำเร็จเป็นขวดนะพี่น้องซื้อมา แม่แพ้วนั่นคืออยากกินหมู เนี่ยกินเนื้อหมูอู้หอม โอ้โหกลิ่นหอมแล้วครับพี่น้อง อือ โอ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมกลิ่นหอมหอมพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า อือหือไฟอ่อนๆแม่แพ้วสิบ่มักสุกหลายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักสุกก็ย่างสุกเอาเด้อ แต่สำหรับแม่แพ้วสิบ่เอาสุกหลาย แม่แพ้วคืออยาก อันกักโตแม่แพ้วกักโตสิเว้าสู่ฟัง กักโตเป็นโควิดมาที่นี่อันอาการดีขึ้นแล้วอ่า ครบกำหนดกักโตแล้วก็คืออยากอยู่เด้คืออยากอยู่หอมหอม คืออยากจังสินะ จ้ะ อืม คำแรกก่อนนะ อืม อืม หอม อืม ผมได้ใจ ผมได้ใจ อืม ตอนนี้เนี่ยสี่โมงแล้ว คืออยาก กินจังซี่ไม่ต้องกินข้าวแลงล่ะ คืออยาก อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม บ่ต้องเอาสุกหลายเด้อจ้า บ่ต้องเอาสุกหลายเด้อจ้า โอ้ วันนี้เฮาสิพัน เฮาสิพัน หอมป้อม หอมลาบ ก็คือหอมรวมมันแหละ โหระพา กระเทียม กินกระเทียมน้ำ ต้นหอม ใส่ไปพี่น้องเอ้ย อืม มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า อาการกักโตโควิดอาการยังบ่ยังยังยังบ่ปกติเท่าเด้อแบบว่าหูมันยังอื้ออยู่เสียงก็ยังบ่คือเก่า อ่ะ อืมพี่น้องเลย มาจ้ะ จุน้ำอีกก่อน อืม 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 สุดยอด หมู มาแล้วจ้ามาด้วย สมัครกระทะคู่ใจฮะ เว้าเรื่องเป็นโควิดเนาะพี่น้องเนาะแม่แพ้วที่สอนสู่ฟัง ถ้าผู้ใดที่ยังไม่เคยเป็นอ่ะ อาการมันจะเป็นแบบไหน สำหรับตัวแม่แพ้วเป็นนี่เด้อ อาการมันจะเป็นจังซี่ มันสิเบาย่างไปมันสิเบาวิววิวใจหายวิววิวเป็นวิววิวเป็นเบาๆตัว ฮ้อนฮ้อนหนาวหนาวคือสิเป็นไข้ คือสิเป็นไข้เป็นหนาวเป็นไอเป็นหนาวน่ะ มาที่นี่ โตฮ้อน โตฮ้อนขึ้นแบบว่า ก้าวขากระย่างก้าวขากระสิบ่ออก โตฮ้อนขึ้นมากระทันหัน ปวดหัวทันที ปวดหัวขึ้นมาทันที โตฮ้อนกระทันหัน มันนี่กินฟ้าทะลายโจรไป แล้วก็กินสมุนไพรแล้วก็กินยายาลดไข้เนาะยายาพารา พาราเซตามอลเขานี่แหละพาราไปสองแคปซูล สักพักหนึ่งบ่ฮอดบ่ฮอดชั่วโมงดอก ส่วง ส่วงอาการดีขึ้น บัดที่ส่วงน่ะส่วงกระทันหัน บัดนี้บ่ได้กินข้าวเช้าสิบโมงมากินข้าว อาการเริ่มอาการตื่นตื่นตีสามครึ่งไปตลาดเนาะ ก็ซ้อมมึงอาการเจ้าของ ซ้อมมึงอาการเจ้าของ วิววิววิวไปยังก็ซ้อมมึงคือหู้จักว่าอาการเจ้าของสิเป็นหยังวะเตี้ย คุณสามีเจอก่อนมือหนึ่ง บัดนี้ก็เลยให้คุณสามีน่ะเซ้าขายของเราขายตำบักหุ่งเนาะแม่แพ้วขายผักสดจะให้เราเซ้าขายของ ตื่นเช้าขึ้นมาเจ้าของเขาจังก็ซ้อมมึงอาการเจ้าของบัดนี้ตื่นเช้าขึ้นมาไปตลาดแล้วก็มาซ้อมมึงอาการเจ้าของมันก็ มันก็ปิ่นนะนะเอาไล่ตังละเด้อว่าขึ้นในใจเป็นไล่ตังละเด้อฉัน อืม อืม เจ้าขมดิ ถูกใจ มันเนี่ย แล้วผัวกับเมียก็ไปนำกันตลอดเนาะ <coughs> เฮ็ดงานนำกันตลอดไปตลาด ก็อยู่นำกันเนาะ ไปตลาดก็ไปนำกันอีหยังก็เฮ็ดมีกิจกรรมร่วมกันทุกอย่าง ผัวเป็นเมียสิรอดหรือมันบ่ล่ะสำหรับแม่แพ้วนะ ผัวเป็นมื้อนี้มื้ออื่นเช้ามาแม่แพ้วก็มาเป็นนะมามาก็เลยซื้อที่ตรวจ ให้หลานสาวไปซื้อที่ตรวจมาตรวจ เป็นสองขีด มาเนี่ย อาการแม่แพ้วเนี่ย เป็นหวัด มีน้ำมูก บ่บ่บ่ไอ บ่ไอ บ่ไอแต่ว่ามีน้ำมูกโตห้อนโตห้อนขึ้นกระทันหัน ตีสามตีสี่ก็สร้าง เที่ยงคืนก็สร้างบัดโตมันสิห้อนขึ้นมันก็ก็ห้อนขึ้นทันที มานี่ แม่แพ้วก็เที่ยวอาบน้ำเที่ยวราดน้ำเที่ยวราดน้ำ ขั้นจังหวะใดบ่ได้ไปราดน้ำคุณสามีก็สิน เช็ดโตให้ คุณสามีก็จะเช็ดโตให้ เที่ยวราดน้ำราดน้ำ กักตัว โอ้สามมือแรกนี่ เจ็บเนื้อเจ็บตัวเป็นไข้อะนะ เป็นไข้หวัดอะนะอาการไม่แพ้วนะเป็นไข้ โตห้อนขึ้นมาทันทีกับทันหัน ทันทีทันใด เที่ยวราดน้ำสามีเที่ยวเช็ดตัวให้ บัดไข้สิขึ้นมันก็ขึ้นซื่อๆ พอเขาได้เช็ดตัวได้ราดน้ำแล้ว ได้โพน้ำแล้วมันก็อาการ ตัวก็เย็นลงอาการก็ดีขึ้น แล้วก็กินบัดสิมาเซามาเซาย้อนยายาแก้แพ้ ยาแก้แพ้ฟ้าทลายโจร พารา กระชายขาว ขมิ้น โอ้ยบักหลายๆแคปซูลเนาะกำ ว่าแม่นสิอิ่มแทนเขา สามมื้อแรกนี่ ทรมานเจ็บเนื้อเจ็บตัว เป็นไข้ตัวห้อน สำหรับตัวแม่แพ้วเป็นนะ แต่ว่า อาการของพี่น้องเป็นแนวไหนแม่แพ้วเขาบ่ฮู้จัก คนยังไม่เคยเป็นนะคะซ้อมมาอาการเจ้าของถ้าไปในในที่เสี่ยงเสี่ยงคิดว่าเจ้าของสิติดบ่บ่ติดบ่ สังเกตดูอาการตัวเอง บ่แน่ใจกินฟ้าทะลายโจรไว้ สมุนไพรเนี่ยกินดักไว้ อืมครับ ไม่ได้กักตัวแล้วแล้ว อาการยังบ่เต็มร้อยได้พี่น้องมีอาการหลงเหลือในร่างกายเขาเด้อซ้อมเบิ่งเด้อ หูยังเอื้ออยู่เนี่ย ชั่วโมงนี้เดี๋ยวนี้หูก็ยังเอื้ออยู่ เสียงก็ยังบ่คือเก่า เนี่ย โตยังหุ่มๆอยู่แต่ว่า ยายังกินบ่ก็กินอยู่ ก็ยังมีน้ำมูกอยู่โตก็ยังหุ่มๆ เขาหูจักในตนในโตเขาล่ะ อืม แล้วก็เมื่อยง่ายอาการยังยังยังหลงเหลืออยู่ยังเมื่อยง่าย ยังบ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังบ่ปกติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเด้อ สำหรับแม่แพ้วอ่ะ แต่ของพี่น้องเป็นยังไงครับ บ่รู้จัก สังเกตเบิ่งอาการเจ้าของเอาฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะจังใดก็แล้วแต่ ถึงโควิดมันสิมาบ่มาเขาก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อดูแลร่างกายเจ้าของเด้อ บ่มีผู้ใดดูแลให้เด้อ ตัวไผตัวมัน อืม กินผู้เดียวก็บ่ปานใดเนาะมีโมกินแทบหลาย สำหรับคลิปนี้นะแม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อจ้า มาติดตามกันเบิ่งว่าคลิปหน้าแม่แพ้วสิเฮ็ดหยังแซ่บๆสู่พี่น้องกินสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนขอตัวไปก่อนสวัสดีเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของเด้อค่ะพี่น้องเด้อห่างไกลโควิดเด้อบ๊ายบาย